วันนี้นะคะเราก็ได้ลิป tokidoki มานะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านี่แต่มันน่ารักมาก อันนี้นุ่นเอาเบอร์ 06 มานะคะ ในราคาแค่ 59 บาททุกคนมันถูกมาก แล้วมันมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ glossy glossy นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทากันนี่คือแอบทาไปแล้วนะ อันนี้เช็ดออกไปแล้ว เห็นปะพอเช็ดออกมันยังแบบ เนี่ยปากนุ่มมาก มาลองทากัน ทุกคน สีสวยมาก นี่กล้องสดนะคะเนี่ย ทุกคนดี มันให้ความแบบว่าเย็นๆปากด้วยเว้ย ไม่เหนียวเลย เดี๋ยวเราจะมาลองแต้มที่แก้มนะ เนี่ยเห็นปะ <laughs> แอบทาไปหน่อยนึง มันทาได้ทุกคน แล้วมันให้ความแบบโกมาก อันนี้ไม่มาม่านะ เพราะเราใช้คนเดียวนะทุกคน นี่ลองทาให้ชัดๆ เนี่ยทุกคนดูดิมันสวยมาก ธรรมชาติมาก อันนี้นะคะเราก็ลองเอากระดาษเช็ดปากดู คือมันก็มีความแบบติดเนาะ เพราะมันเป็นก้อนนะทุกคน แต่คือมันยังทิ้งสี ทิ้งความแบบชุ่มชื้นให้อยู่เลย มันดีมาก